เออแบงค์ยี่สิบเลย
จับพระ
เออหมดแล้ว
โอ้
ถือศีลมาตั้งนาน แม่งจำทีเดียวหมด
ติดบ้าถือบาทอยู่อะไรอ่ะ เอ้ย
โอ้ กรดตรงนั้นบัดยอดยอดทำอ่ะ
นั่นแหละ
ไก่อะไก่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 
น่าจะใช่ยอดถ้ำอ่ะ
ไอ้ไก่อะ
ต้นปักไว้นะ
ไอ้ตรงนี้เป็นโพรงเนาะเออ
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไม่น่าเชื่อเนาะ
แล้วก็สร้างขุดไว้เลย
เพ่เพ่ มาร์คมาถ่ายรูปดิ
ใช่แล้วโอ้โหต่างกันจัง
ฮะ
จะส่งให้แกแกส่งให้ฉัน
เดี๋ยวจะส่งไงตั้งแต่คลิป ส่งในไลน์อย่างเดียว ลง YouTube ก่อนแล้วส่งลิงก์
พี่ทำไมลง YouTube ผมทำไมผมกดหาไม่เจอ
ฮะ
ต้องเขียนว่าอะไร
ใน YouTube อ่ะ ก็พี่ก็ส่งลิงก์มาให้แล้วก็กดที่ลิงก์มันก็เข้าอยู่ใน YouTube
ไม่ไม่ไม่ใช่พูดถึงถ้าเราไม่เข้ามาในไลน์เราไปค้นหาในยูทูบเลย
ก็พิมพ์ให้ตรงกับเนื้อเรื่องดิ
เฮ้ยตอนนั้นผม
ไม่เป็นทุลักทุเล
เออผมก็พิมพ์ทุลักทุเลไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นมันยังมีคนดูไม่ถึง
นะ
มันต้องให้มีคนเข้าไปดูสักระยะหนึ่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวขึ้น
ในยูทูบอ่ะ
อืม
เอาไปดูให้หมด
แล้วเข้าไปดูสักรอบสองรอบอ่ะ
ใช่ทุลักทุเลไม่ทุลักไม่ดี
ทุลักทุลักทุเล ถูกแล้ว
โคตรสวยอ่ะเราไปจอดตรงนั้นนะ
เน้นนี่ทำห้องเดิม
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
อยาก
ห้องน้ำอยู่ไหนมา
อยู่เฉยๆได้ตังค์
มีไหมล่ะนะมีดิเนี่ยฮะเนี่ยนู่นไปอยู่ตรงนั้น
มีว่าข้างองค์นั้นมีปะเยอะปะ
เดี๋ยวน้ำมันมาแล้ว
พี่จับได้ทำไมจับไม่ได้
ว้าวผู้หญิง
แล้วองค์นู้นนะข้างบนป่ะ เออขึ้นไปองค์เดียว
น้ำมันน้ำมันต้มสุก
ถ่ายรูปโทรศัพท์มาดิ
รูป
แล้วอะไรอยู่มึงรูปอะไรถ่ายรูปก่อนไปกลับไปดูเพื่อนทีเดียว
ประวัติเขาว่าเขาเป่าเนี่ยท่านธุดงค์มาแล้วก็มาเจอแล้วก็อยากบูรณะ จะมาเอาคนหินคนไปทำสร้าง บอก หันขึ้นไปไอ้ไอ้แง่หินมันรั่วพุ่งใส่หน้าพุ่งน็อกอยู่นะ
จะตายปะ
ไม่ตาย อันนี้ท่านก็มานั่งกรรมฐานดูบอก กรรมอะไรถึงได้เป็น บอกอดีตชาติเคยทุบหมูทำหมูกัน
เป้งเลย
ท่านบวชแล้วพอนั่นก็ได้กรรม เกือบไปเหมือนกัน
อืม
มันก็อยู่ดีๆเนี่ยไอ้ไอ้แง่หินแหลม
ถ่ายรูปไปดูอะไรอ่ะ
ใส่หน้า
แล้วถ่ายรูปไม่ถึงไหน
เลือดอาบ